ตอนนี้เราขับมาถึงปากช่องแล้วนะครับ แล้วก็พร้อมด้วยฝนตกหนักนะ <laughs> หลังจากที่แบบว่าไปตรงไหนมาฝนไล่มาตลอดนะครับ แล้วก็มาถึงนี่ฝนมาพอดีนะครับ ก็คือทริปนี้ฝนทั้งวันทั้งคืน นี่เรามาถึงแล้ว More than Sleep Hostel วันนี้เรานอนโฮสเทลนะครับ3คนอยู่ประมาณพันกว่าบาทเดี๋ยวเราพาไปเช็คอินกัน นี่โฮสเทล
เดี๋ยวเรานอนเตียงบนเอง
นี่ไม่มันเป็น3เตียงของเราห้องเราจอง3ที่มา
<laughs> เดี๋ยวมันตกลงมา ไม่นึกว่า
ไม่มันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราไป ตอนนี้เข้ามาเช็คอินสักครู่นะฮะ ว้าว More than Sleep ภาค ชั้น2อันนี้คืออันนี้นี่ถ้ามากินข้าวเรามากินข้าวข้างล่าง
ห้องน้ำ
กินข้าวข้างล่างเขาจะ
202
นี่เขาจะเป็น202เราพักเป็นแบบ ห้อง3คน
อ๋อห้องน้ำ
อ๋อนี่ชั้นนี้ก็มีห้องน้ำ
อ้าว02อยู่ไหน
อยู่ทางนู้น
น่าจะ
ชี้เห็นมันชี้มาทางนี้หรือว่าเราดูลูกศรผิด
นู้น
ตรงนี้ 202น่าจะอยู่ตรงนี้
202มันเลขอยู่ตรงนู้น นี่ไง
ทำไมมัน
202เย้
เรานึกว่ามีวิว
ไม่มี เย้ นี่ไง
สามเตียงไปเลย
1,147.50 รวมอาหารเช้า3คน
ทำไมจะต้องมีจุดด้วยล่ะ
นี
ก็ส่บายนะ ดูใหม่ๆ
ก็ตกอ่ะพันหนึ่งหนึ่งก็ 4 3 12
คนละ 300 มีกระเป๋าก็เก็บ
คนละ 400
กระเป๋านี่หรอ
คนละ400ก็ถือว่าโอเคเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีปัญหากับการเข้าห้องน้ำอะไรอยู่แล้วก็คือแบบเนี้ยห้องน้ำมันก็อยู่ตรงนี้เอง
ก็ไปอาบน้ำ
แล้วก็มีน้ำ เอ๊ะ วันนี้ผ้าเช็ดตัว
ฮะ
นี่ไงน้ำคนละขวด ถือว่าอย่างนี้ก็ดีนะคนละ400
จะกินอ่ะกินข้างล่าง
ใช่มีอาหารด้วยเขามีอาหารเจ้าโอ้แต่
ซื้อของมากินข้างล่าง
อาหารเช้า
ซื้อแต่ว่าของกินก็ต้องกินข้าง
ใน eating room มันเปิดตลอด24
ล่าง
ก็คือห้ามเอามากินในห้อง
ชั่วโมง
ใช่เพราะมัน ไม่ได้แล้วก็เอาไปทำข้างล่างนั่งกินข้างล่างได้ไงนี
มันแค่นี้ไงต้องเห็นทาง
ไม่มีหน้าต่างเลยจ้า
่ห้องน้ำ ก็ ไม่เป็นไรหรอกห้องอันนี้คือห้องโดยรวม
มันเป็นเหมือนโฮเทลไงมันไม่ใช่แบบว่าส่วนตัวที่จะได้มีห้องน้ำ
แต่ถ้าแบบ
201อาจจะมีหน้าต่าง
ก็อาจจะแบบราคาอาจจะอัพขึ้นไปไง
จะ อืม
ราคาอาจจะอัพขึ้นไปแต่อันนี้ก็คือราคาแบบป
ห้องสำหรับสามคน
กติ3คนชิวๆเรียบร้อยเดี๋ยวพาไปดูด้านอื่นด้วย
จริงๆมันมีห้องจองที่เป็นแชร์กันด้วยนะ
ถ้ามันเป็นแชร์ถ้าแชร์ก็เตียงอันนี้เตียงใหญ่แล้วก็จะมีเตียงเล็กหรือถ้าเป็นห้องแชร์เยอะก็จะเป็นเตียงสองฝั่งจะเป็นเตียงนอน
เตียงบนล่างบนล่าง
แต่คือถ้านอนแบบเป็นแบบ มันมีห้องนึงนะนอน4คนแล้วเรามา3แล้วอีกคนหนึ่งก็จะมานอนกับใคร <laughs> ก็เลยเลือกนี่ห้อง3ห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำ ห้องส้วม ดีอยู่นะ สะอาดอยู่ทุกคน นี่ มี3นี่ได้แล้วอันนี้จานโอ้คือไม่ใช่ ได้แล้วได้เช้าแล้วนะทุกคนสำหรับวันนี้ เราก็มากินข้าวกัน ที่โรงแรมนะครับ <laughs> ว่าจะตื่นไปตลาดก็
นาฬิกาปลุกแล้วปลุกอีกปลุกแล้วปลุกอีก
<laughs>
ปลุกอีกปลุกแล้วปลุกแล้วปลุกอีก
ว่าจะตื่นไปตลาดแต่ว่า มันลืมตากันไม่ขึ้น <laughs> นี่ อาหารเช้า ฝั่งด้านนี้เป็นข้าวต้มนะครับอาหารเช้า ดู อาหารเช้าอันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อข้าวต้ม ทำไมมันมีสองฝั่ง ทำไมมันมีสองฝั่งเลย อันนี้มื้อเช้าของเรา เย้